อาจารย์ปฏิบัติทุกวันไหมปฏิบัติทุกวันครับ เวลาทำงานที่ยังปฏิบัติเลย คือคำว่าปฏิบัตินะหลวงพ่อ ปราโมทท่านเคยเล่าให้ฟังนะ ครูบาอาจารย์ท่านท่านสอนไว้นะ เมื่อไหร่มีการเจริญสติเมื่อนั้นมีการปฏิบัตินะ เจริญสติเมื่อนั้นก็ไม่มีการปฏิบัติมีอยู่แค่เนี้ย หน้าหน้าตาผ่องใสมากอิ่มบุญมากครับโอ้คุณฟรังโก้ก็ทำ ทำไปทุกวันนะ อืมทำไปทุกวันเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นได้อย่างนี้แหละ อุ้ยต้องไปดูครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นี่ผ่องมากเลย เดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าก่อนนอนกันนะแล้วก็ สบายสบายฟังแล้วหลับก่อน ไม่ต้องฟังให้จบก็ได้นะวัตถุประสงค์ไม่ได้ต้องการให้ฟังให้จบวัตถุประสงค์คือต้องการ ฟังแล้วให้ทุกท่านหลับสบาย เพราะฉะนั้นไหนไหนไหนจะต้องการให้หลับสบายแล้วจะหลับก่อนที่ เรื่องเรื่องเล่าจะจบก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาจริงๆแล้วผมคริสครับแต่ก็ฝึกปฏิบัติเนาะไม่เป็นไรมีตั้งเยอะ คืออาจารย์หมายถึงว่ามันมีมีตั้งเยอะแหละที่เป็นชาวคริสต์อ่ะ อาจารย์ก็รู้จัก พระพุทธเจ้าไม่ได้หวง ไม่ได้บอกว่า ต้องเป็นชาวพุทธเท่านั้นถึงจะมาทำ สิ่งที่พระพุทธองค์สอนได้ นะ ท่านก็บอกใครทำนะอย่างการเจริญสติเนี่ย ถ้าใครเจริญไปนะ เอ่อมันก็ได้กับคนนั้น จิตเขาก็พัฒนาขึ้นนั่นแหละพักนี้ไม่เคยฟังจนจบเลยครับพี่เอสอ๋อครับผมหลับก่อนตลอดเออนั่นแหละ ดีแล้วดีแล้ว บางคนน่ะเขาถึงเขาบอกว่าเขามารอฟังเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ฟังแล้วจะนอนหลับสบายนะ อืม เราก็ไม่ว่าหรอกเนาะยังไงก็ได้ ขอให้มาฟังกันแล้วกัน อ่ะ วันนี้เรื่องเล่าคืนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของทศชาติชาดกในชาติที่เก้าแล้วล่ะนะ มาถึงชาติที่เก้าแล้วเร็วเนาะ เผื่อใครไม่ไม่ทันสังเกต ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะ เดือนที่หกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ก็ ใกล้ถึงกลางทางแล้วนะ อืม <laughs> เนี่ยชีวิตก็ผ่านไปอย่างเงี้ย บางทีจะรู้สึกว่าช้าหรือเร็วเนี่ยไม่รู้นะ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าชีวิตมันเดิน ด้วยความเร็ว หนึ่งวินาทีหกสิบวินาทีต่อหนึ่งนาทีอ่ะ แล้วก็หกสิบนาทีต่อหนึ่งชั่วโมงมันเดินอย่างนี้เรื่อยๆนะเดินแบบเที่ยงตรงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเรา ยุ่งเรามีอะไรทำเยอะ เราก็จะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วนะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยมีอะไรทำเราว่าง เรารู้สึกว่าชีวิตมัน เหมือนกับไม่รู้จะทำอะไรไม่มีจุดหมายอะไรเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้านะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าถ้าเรารู้สึกว่าช่วงไหนชีวิตมีความสุขนะ เราจะรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยนะ เคยดูซีรีส์ไหมล่ะ เล่นเกมดูซีรีส์หรือว่า อ่านหนังสือที่เราชอบนะ หรือบางคนนั่งสมาธิแล้วบอกว่าเข้า อัปปนาสมาธิได้นะ บางทีรู้สึกเหมือนแบบ หลับตาไปแป๊บเดียวอะ ตื่นมาเป็นชั่วโมงเลยนะเอออย่างเงี้ยมันก็มีนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะเราจะรู้สึกว่าชีวิตผ่านไปเร็ว แต่ถ้าช่วงไหน มีความทุกข์มากหน่อยนึงเราจะรู้สึกว่ามันผ่านไปช้าจัง อันนี้ปกตินะ อ่ะ วิทุรชาดกครับตอนที่เก้าในทศชาติชาดกนะ ทศชาติก็บอกอยู่แล้วว่ามีแค่ สิบตอนถูกไหมตอนนี้เป็นตอนที่เก้า ชาตินี้วิทุรชาดกเนี่ยเป็นพระชาติที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญบารมีชื่อว่าสัจจะบารมีนะครับนะ สัจจะบารมีเป็นอย่างไรนะก็ ทรงเสวยพระชาติเป็นวิทุรบัณฑิต เป็นอมาตย์ของพระราชาทรงพระนามว่าพระเจ้าธนัญชัยโกรัพยราชแห่งอินทปัตนครในแคว้นกุรุนะ เป็นผู้ถวายอัฏฐะและธรรมะเป็นธรรมกถึก ถวายอัฏฐะและธรรมะนี่ก็เหมือนว่า ถวายทั้งความรู้และคำแนะนำอะไรเงี้ยนะครับนะ เป็นธรรมกถึกคือผู้แสดงธรรม ด้วยพุทธติลีลาอันไพเราะเป็นที่จับใจของชาวเมืองในกรุงพาราณสีนะ มีพราหมณ์มหาศาลสี่คน เคยเป็นเพื่อนคฤหัสถ์มาด้วยกัน ในเวลาที่ชราลง ชราลงเห็นโทษในกามจึงละทิ้งเหย้าเรือนเข้าสู่ หิมวันตประเทศอันนี้หมายถึงป่าหิมพานต์นะครับ บวชเป็นฤาษี ทำฌานและอภิญญาสมาบัติให้เกิดแล้วก็เที่ยวจาริกไปเพื่อต้องการเสพรสเปรี้ยวรสเค็ม จนมาถึงกรุงจำปากะนคร ในแคว้นอังคะพากันพำนักอยู่ในพระราชอุทยาน รุ่งเช้าจึงเข้าไปภิกขาจารในพระนครเข้าไป รับบิณฑบาตนะ สวัสดีครับคุณสัมมาพรหมยาน ในจำปากะนครเนี่ยมีกุดุมพีสี่สหายมีชายหนุ่ม เพื่อนกันอยู่สี่คน เลื่อมใสในอิริยาบถของฤาษีเหล่านั้นต่างนิมนต์ให้มาสู่เรือนของตนเพื่ออังคาสด้วยอาหารอันประณีตอังคาสก็คือประเคนนะครับถวายถวายภัตตาหารนั่นแหละเขาเรียกอังคาสนะ ให้พักอยู่ในสวนของตน ดาบสทั้งสี่ฉันอาหารแล้วประสงค์ที่จะพักผ่อนกลางวัน องค์หนึ่งไปสู่ภพดาวดึงส์องค์หนึ่งไปสู่ภพพญานาคราช องค์หนึ่งไปสู่ภพพญาครุฑ องค์หนึ่งไปสู่พระราชอุทยานมิคาชินะของพระเจ้าโกรัพยราชครับ องค์ที่ไปพักผ่อน กลางวันในเทวโลกนะ ที่ไปดาวดึงส์นะได้เห็นพระอิสริยยศของท้าวสักกะเทวราช องค์ที่ไปพักผ่อนกลางวันที่เมืองบาดาลของพญานาคนะก็ได้เห็นสมบัติของพญานาค องค์ที่ไปพักผ่อนกลางวันที่ภพพญาครุฑ ก็ได้เห็นเครื่องประดับของพญาครุฑส่วนองค์ที่ไปพักผ่อนกลางวันที่อุทยาน ได้เห็นสมบัติอันเลิศด้วยความงามด้วยความงามของพระเจ้าธนัญชัยเมื่อกลับมาแล้วต่างคนเนี่ยต่างปรารถนาฐานะนั้นๆนะคือพอใครเนี่ยไปเห็นของดีๆอะไรนะก็อยากจะได้ มีอย่างนั้นบ้างใช่ไหมอ่ะ อย่างเช่นคนที่ไปเห็น ความยิ่งใหญ่ของท้าวสักกะเทวราชตัวเองเนี่ยก็อยากจะ ได้บุญมากพอที่วันหนึ่งจะได้ไปเป็นพระอินทร์เหมือนกันนะ คนเห็นสมบัติพญานาคก็อยากจะ ไป เกิดเป็นพญานาคคนเห็นพญาครุฑก็อยากจะไปเป็นพญาครุฑคนเห็น สมบัติอันเลิศด้วยความงามของพระเจ้าธนัญชัยโกรัพยราชเนี่ยนะก็ปรารถนาสมบัติของพระเจ้าธนัญชัยเหมือนกันนะ นะเพราะฉะนั้น ทุกคนก็เลยบำเพ็ญบุญมีทานศีล เป็นต้นนะครับในที่สุดแห่งการสิ้นอายุ องค์ที่หนึ่งก็ไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชสมความปรารถนา อีกองค์หนึ่งไปเป็นพญานาคในนาคพิภพ อีกองค์หนึ่งไปเกิดเป็นพญาครุฑในฉิมพลีลุกขวิมาน อีกองค์หนึ่งก็เกิดในครรภ์ของพระมเหสีของพระเจ้าธนัญชัยโกรัพยราช เมื่อคนทั้งสี่มาพบกันต่างก็แสดงความชื่นชมยินดีซึ่งกันและกัน ด้วยอำนาจความคุ้นเคยกันมาจากในภพปางก่อนแล้วปรารภกันว่า ศีลอุโบสถของใครนั้นจะมีมากกว่ากัน เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงไปหาวิทุรบัณฑิตให้ทุกคนเนี่ย บอกข้อปฏิบัติของตนนะ ได้ใจความดังนี้นะบอกว่าพญานาคเนี่ยสรรเสริญอธิวาสนขันตินะ อธิวาสนขันติคืออะไรครับคือความไม่โกรธในบุคคลผู้ควรโกรธนะ ส่วนพญาครุฑก็สรรเสริญการไม่กระทำชั่วเพราะแม้แม้เพียงจะมีเหตุแห่งการ บริโภคน้อยนะ เอ่อคือหมายว่าต่อให้อดอยากขนาดไหนก็จะไม่ทำชั่วอย่างนี้นะ ส่วนท้าวสักกะเทวราชทรงสรรเสริญการละความยินดีในกามคุณห้า ละความยินดีในกามคุณห้าก็คือ รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสนะครับนะ อันนี้เป็นกามคุณห้านะ พระราชาโกรพยะทรงสรรเสริญความไม่มีกังวลนะ วิทุรบัณฑิตสรรเสริญว่าศีลของท่านทั้งสี่มีคุณเสมอกันครับ สหายทั้งสี่ก็ยินดีในคำตอบของวิทุรบัณฑิตก็ถวายสักการะแล้วเสด็จกลับไปยัง ปราสาทของตนนะ พระมเหสีของพญานาคเนี่ยนามว่าวิมาลาเทวี ไม่เห็นเครื่องประดับที่คอของพญานาคจึงทูลถามว่าเครื่องประดับของท่านพี่หายไปไหนนะ พญานาคตอบว่าได้ถวายแก่วิทุรบัณฑิตเป็นเครื่องบูชาธรรม วิมาลาเทวีจึงปรารถนาจะฟังธรรมจากวิทุรบัณฑิตบ้าง จึงแกล้งออกอุบายแกล้งทำเป็นป่วยครับ แล้วก็บอกว่าปรารถนาดวงใจของ ปรารถนาหัวใจของวิทุรบัณฑิตที่นำมาโดยชอบธรรม หากไม่ได้เห็นก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่นะ พญานาคก็เลยคิดว่าหากผู้ใดสามารถนำวิทุรบัณฑิตมายังนาคพิภพเนี่ยให้วิมาลาเทวีมเหสีของตนเนี่ยได้ได้ได้สมสมปรารถนานะ ก็จะมอบยกธิดาให้ครับ ธิดาของพญานาคและพระนางวิมาลาเทวีที่ชื่อว่าอิรันตีนะอิรันตีเป็นลูกสาวพญานาค ก็รับอาสาบอกว่าจะ ไปนำวิทุรบัณฑิต มาสู่นาคพิภพนี้ให้จงได้ จึงแต่งกายอย่างงดงามขับเพลงอันไพเราะจับใจพรรณนาว่านาคกินระรากสด นะ ผู้ใดสามารถนำสิ่งที่ปรารถนาทั้งปวงมาให้แก่เธอได้ผู้นั้นจะได้เป็นสามีของเราครับ ขณะนั้นเองครับปุณณกยักษ์เสนาบดีซึ่งเป็นหลานของท้าวเวสสุวรรณมหาราชผ่านมา ได้ยินเสียงของนางอิรันตีก็เกิดหลงรักนาง ด้วยความที่เคยเป็นคู่ครองกันมาแต่ชาติปางก่อนจึงรับอาสา นางอิรันตีจึงนำปุณณกยักษ์ไปเฝ้าพระราชบิดา พญานาคก็รับคำนะบอกว่าหากท่านสามารถนำวิทุรบัณฑิตมาให้เราได้ด้วยด้วย โดยธรรมนะหมายว่านำมาอย่างถูกต้องนะก็จะยกธิดาอิรันตีให้เป็นภรรยา ปุณณกยักษ์รับคำด้วยความยินดีจากนั้นก็ขี่ม้าสินทบเหาะไปยังภูเขาวิปุละบรรพตอันเป็นที่อยู่ของพวกกินนระ กินนระเนี่ย รู้จักใช่ไหม พวก อย่างเราเรามักจะคุ้นกับกินนรีนะ หรือว่ากินนระเนี่ยก็คือ กินนรีที่เป็นผู้ชายอ่ะนะ ส่วนกินนรีนี่เป็นเพศหญิงนะครับนะ ปุณณกะยักษ์เนี่ยไปยังภูเขาวิปุละบรรพตนั่นเป็นที่อยู่ของพวกกินระเพื่อไปแสวงหาดวงแก้วมณี เมื่อได้ดวงแก้วแล้วเป็นดวงแก้วสารพัดนึกนะครับก็แปลงกายเป็นมานพหนุ่มท้าพนันกับพระเจ้าโกรัพยะในการเล่นสกาว่าหากตนเองนั้นแพ้จะยกแก้วมณีให้ ส่วนพระเจ้าโกรัพยะก็ตรัสบอกว่าหากพระองค์แพ้ปุณณกะยักษ์ พระปุณณกะยักษ์ต้องการอะไรก็ขอได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเศวตฉัตรหรืออัครมเหสียกเว้นแต่ตัวพระองค์เองแม่ ร้ายจริงๆนะ เมื่อตกลงกันแล้วก็ลงมือแข่งขันกันครับพระราชาทรงเล่นสกาโดยมีเทพธิดาที่เคยเป็นอดีตพระชนนีคอยช่วยให้ชนะอยู่เรื่อยๆ เมื่อปุณณกะยักษ์เนี่ยรู้นะ ก็แสดงอานุภาพไล่เทพธิดาองค์นั้นให้หนีไปด้วยความกลัวพระราชาก็เลยแพ้พนันการเล่นสกา แก่ปุณณกะยักษ์ครับพระองค์ก็เสียใจมากนะครับนะ นะเสียใจแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะก็เลยบอกให้ปุณณกะยักษ์เนี่ย เลือกเอาทรัพย์ในแผ่นดินตามที่ปรารถนาเถิดนะ ปุณณกะยักษ์ก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ประสงค์สิ่งใด ขอเพียงแต่วิทุระบัณฑิตเท่านั้นนะ แต่พระราชาไม่ทรงยินยอมครับเมื่อตกลงกันไม่ได้จึงถามวิทุระบัณฑิตนะ วิทุระบัณฑิตกล่าวว่า เรานั้นเป็นทาสของพระราชา หากพระราชาประทานตน เอ่อคือรับปากปุณณกยักษ์ไว้นะบอกว่าเอ่อขอทรัพย์อะไรก็ได้ในแผ่นดินนี้เนี่ยเราก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งของพระราชาเพราะฉะนั้นพระราชาก็ควรจะประทานตนให้เป็น ค่าแพ้พนันแก่ปุณณกยักษ์นะครับ เอ่อเขาก็ต้องได้ตนไปโดยชอบธรรมพระราชานั้นก็ทรงโทมนัส โทมนัสแปลว่าเศร้าใจนะ ดำริว่าต่อไปนี้จะไม่ได้ฟังธรรมอันไพเราะจากวิทุระบัณฑิตอีกแล้ว จึงตรัสขอให้วิทุระบัณฑิตแสดงธรรมให้ฟังก่อนที่จะจากไป โดยตรัสถามปัญหาในคฤหัสถธรรมว่า คฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือน จะควรจะมีความประพฤติอย่างไรจึงจะเรียกว่าดีงามนะ พึงสงเคราะห์กันอย่างไรแล้ว ทำอย่างไรจึงจะไม่เบียดเบียนกันนะอย่างไรจึงจะชื่อว่ากล่าวคำสัตย์จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วจะไม่เศร้าโศกอย่างไรนะ วิทุระบัณฑิตก็วิสัชนาบอกว่าผู้ครองเรือนไม่ควรนำหญิงสาธารณะมาเป็นภรรยานะ ไม่พึงบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่เพียงผู้เดียวควรจะแบ่งปันคนอื่นด้วย ควรพูดแต่คำที่เป็นคำสัตย์จริงนะ ผู้ครองเรือนควรเป็นผู้มีศีลมีความประพฤติถ่อมตนไม่เป็นคนตระหนี่เป็นคนขี้เหนียวอะนะคือต้องรู้จักใช้ ในสิ่งที่ควรใช้ ประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัด เป็นผู้สงบเสงี่ยมมีวาจาน่าคบยินดีในธรรมะทรงจำธรรมะที่สดับมาแล้ว มันไตถามไม่เบียดเบียนกันละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วจะไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองนะครับ วิทุรบัณฑิตก็ขอเวลาปุณณกยักษ์สามวันเพื่อให้โอวาทแก่บุตรและภรรยาก่อน เมื่อเสร็จกิจแล้วจึงจะออกเดินทางปุณณกยักษ์ก็ให้พระโพธิสัตว์วิทุรบัณฑิตเนี่ยจับหางม้าสินทบให้มั่นแล้วพาเหาะไปในอากาศสู่กาลคีรีบรรพตนะครับ เนี่ย ใครไปวัด ที่เขามีวาดภาพ ทศชาติชาดกนะ แล้วเห็น รูปที่ยักษ์ขี่ม้า แล้วก็มี ผู้ชายเกาะ เกาะหางม้าไปนะเนี่ย ตอนนี้แหละวิทุรบัณฑิตตอนนี้นะครับนะจะได้จำไว้นะ เวลาไปวัดจะได้รู้ว่านี่คือเรื่องนี้นะครับนะ ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยที่วิทุรบัณฑิตเนี่ยจับหางม้าอยู่เนี่ยนะ เหาะไปในอากาศปุณณกยักษ์ก็เกิดความคิดว่า เราจะฆ่า วิทุรบัณฑิตเสียเพื่อเอาแต่หัวใจไปถวายพระนางวิมาลา จึงขับม้าไปในระหว่างต้นไม้และภูเขาหวังจะให้วิทุรบัณฑิตเนี่ยถูกกระทบกระแทกจน ถึงแก่ชีวิตนะ แต่เพราะอานุภาพของพระโพธิสัตว์จึงไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด หลังจากนั้น ปุณณกยักษ์ก็คิดจะ เอาชีวิตของ วิทุรบัณฑิตอีกนะจึงแปลงเป็นยักษ์บ้างเป็นช้างตกมันบ้าง จับวิทุรบัณฑิตขว้างไปในอากาศเพื่อให้กระแทกพื้นดินแต่ก็ไม่ได้ทำให้พระโพธิสัตว์ทรงหวาดกลัวแต่ประการใด พระโพธิสัตว์จึงถามปุณณกยักษ์ว่า ท่านต้องการชีวิตเราเพื่อประโยชน์อันใดหรือนะ ปุณณกยักษ์จึงบอกความจริงทุกอย่างให้ทราบวิทุรบัณฑิตทราบเรื่องแล้วก็เข้าใจว่าปุณณกยักษ์นั้นเข้าใจผิดนะความจริงนางวิมาลามิได้ต้องการหัวใจของเราแต่ต้องการที่จะฟังธรรมของเราจึงบอกให้ปุณณกยักษ์นั้นฟังศาสนธรรมคือธรรมะของคนดี <coughs> ปุณณกะฟังแล้วก็รู้สึกผิดสำนึกผิดที่ตนนั้นคิดทำร้าย วิทุระบัณฑิตครับจึงพาตัววิทุระบัณฑิตไปยังนาคพิภพแล้วทูลพญานาคราชว่าข้าพระองค์นำวิทุระบัณฑิตมาส่งแล้วโดยธรรมโดยความชอบธรรมถูกต้องตามที่พระองค์ต้องการนะ ครั้นสนทนาปราศัยกันเรียบร้อยแล้ววิทุระบัณฑิตได้ถามพญานาคราชว่า วิมานนี้พระองค์ทรงได้มาเพราะเหตุใดนะครับพญานาคราชนั้น ตอบว่าเมื่อครั้งที่เราอยู่ในโลกมนุษย์เราให้ทานด้วยความเคารพสมาทานข้อวัดปฏิบัติประพฤติแต่สุจริตธรรมด้วยผลแห่งความดีนั้นเราจึงได้วิมานนี้มานะ วิทุรบัณฑิตแนะนำให้พญานาคราชประพฤติธรรมต่อไปเพื่อจะได้ไปสู่เทวโลกที่สูงกว่านาคพิภพ พญานาคราชฟังคำ แนะนำของพระโพธิสัตว์แล้วก็ทรงพอพระทัยครับ พาตัววิทุรบัณฑิตไปยังตำหนักของพระนางวิมาลาผู้เป็นมเหสี พระนางได้พบวิทุรบัณฑิตแล้วก็มีความยินดี ทรงกระทำอัญชลีพระโพธิสัตว์ก็กราบทูลถามถึงเหตุแห่งการได้วิมานนี้มา นางวิมาลาก็ทรงเล่าให้ฟังเหมือนสวามีพระโพธิสัตว์จึงบอกให้พระนางรักษาความดีนี้ไว้โดยไม่ประมาท แล้วแสดงธรรมให้พระนางได้มีความยินดีนะครับยินดีในธรรม ฝ่ายพญานาคราชจึงมอบพระธิดาอิรันตีให้แก่ปุณณกยักษ์ตามคำสัญญา ปุณณกยักษ์ยินดียิ่งนักแล้วก็มอบแก้วมณีให้แก่วิทุรบัณฑิตแล้วพาวิทุรบัณฑิตกลับไปส่งยังกุรุรัฐตามเดิมครับ พระราชาโกรัพยะทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ก็ทรงยินดีปรีดาปราโมทย์ สวมกอดพระโพธิสัตว์ด้วยความรักตรัสถามเรื่องราว ส่วนวิทุรบัณฑิตได้กราบทูลความให้ทรงทราบ พระราชาจึงตรัสให้มหาชนปล่อยคนและสัตว์ที่ถูกขัง นอกจากนั้นพระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมแก่พระราชาและมหาชน ทรงแนะนำให้บำเพ็ญบุญมีทานศีลเป็นต้นนะ แล้วก็ ทรงแนะนำให้รักษาศีลอุโบสถตลอดชีวิตนะครับ พระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกว่า มารดาบิดาของวิทุรบัณฑิตในคราวนั้นได้มาเป็น คนในตระกูลสากยะในบัดนี้นะ ก็คือเป็นพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนาง สิริมหามายานะ ฝ่ายนางอโนชาภรรยาของวิทุรบัณฑิตก็ได้มาเป็นพระนางยโสธราพิมพา ธรรมปาลกุมาร ผู้เป็นบุตรของวิทุรบัณฑิตก็ได้มาเป็นพระราหุล นางวิมาลาเทวีในครั้งนั้นก็เป็นพระอุบลวรรณาเถรีในชาติชาติปัจจุบันนะครับ ส่วนพญาวรุณนาคราชได้มาเป็นพระสารีบุตร พญาครุฑได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ พระราชาโกรัพยะก็ได้มาเป็นพระอานนท์นะปุณณกะยักษ์ในคราวนั้นได้มาเป็นพระฉันนะในบัดนี้ รู้จักพระฉันนะไหม นายฉันนะก็คือคนสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะที่เป็น เป็น มหาดเล็กอะคนสนิทที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สหชาติกับกับ เจ้าชายสิทธัตถะด้วยคือเกิดในวันเดียวกันนะครับนะ ม้า สินทบอาชาในก็ได้มาเป็นม้ากันทกะพญาม้ากันทกะ ม้ากันทกะก็เป็นหนึ่งในสหชาติกับ เจ้าชายสิทธัตถะเช่นกันนะครับส่วนวิทุรบัณฑิตก็ได้มาเป็นพระพุทธองค์ในชาติปัจจุบันนั่นเองนะครับเป็นอันจบทศชาติชาดก ในชาติที่เก้านะครับ ส่วน ในวันพรุ่งนี้ จะมาเน้นเรื่องเรื่องเรื่องการตอบคำถามก็แล้วกันนะ ส่วนเรื่องทศชาติชาดกใน ชาติสุดชาติสุดท้ายก็คือพระเวสสันดรชาดกเนี่ยมาฟังกันในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะ แต่ก็ไม่แน่นะพรุ่งนี้ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็อาจจะเล่าให้ฟังเพราะว่าพระเวสสันดรชาดกเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น กันนะครับ ยาวมันจะยาวนิดนึง แบ่งเป็นกันกันนะผมจำได้สิบสิบ สาม เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดกันสิบสองอ้าวมีอีกมีอีก เนี่ยผมว่าสิบสามนะผมจำไม่ผิด ใช่สิบสามกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ สิบสามกัน ก็ไม่เป็นไรเราเล่าวันหนึ่งประมาณสักสอง สองถึงสามก็แล้วกันนะ นะ อ๋อคุณสุภาพรตอบว่านายฉันนะคือคนดูแลถูกต้องครับเก่งมากเลย วิทุราบัณฑิตเนี่ย สัจจะบารมีตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่า ท่านน่ะ ถือเอาความสัตย์คือความถูกต้อง ความจริง เป็นสำคัญ อย่างพระราชา มาถาม ว่าควรจะมอบ ตัววิทุรบัณฑิตให้กับปุณณกะยักษ์ หรือไม่ จริงๆถ้าเห็นแก่ตัวนะรักตัวกลัวตายก็จะมีวิธีพูด เพื่อ มีวิธีพูดให้ให้ตัวเองรอดอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ไปกับยักษ์มันก็อันตรายอยู่เนาะใช่ไหมเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวิทุรบัณฑิตเนี่ยก็เอาความสัตย์คือความจริงเป็นที่ตั้งนะก็บอกไปตามตรงนะบอกบอกในในลักษณะที่ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปเป็นเฉลยของปุณณกยักษ์ก็ยอมไปฮะ คุณสุวรรณาถามว่าสงสัยว่าถ้าหากเราอโหสิกรรม ให้ผู้ที่กระทำไม่ดีกับเราเขาจะยังได้รับผลแห่งกรรมนั้นหรือไม่คะ ก็ แล้วแต่นะว่ามันมัน สมควรหรือไม่สมควร คือถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันให้อภัยกันมันก็หายแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะให้อภัยกันก็อาจจะไม่หายเขาก็จะมีวิบากของเขาอยู่ ยังจะได้อยู่นะครับแต่ว่าเราจะไม่เกี่ยวข้องในเวรกรรมนั้นแล้ว นะ เหมือนความผิดทางอาญา อาญานี่ยอมความไม่ได้นะ แต่สมมติว่าเจ้าทุกข์ สมมติมีการแบบ ไปยิงคนนี้นะยิงยิงไปแล้ว เอ่อเขาก็ เท่งทึงไปนะเท่งทึงไป พ่อแม่ของคนที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยนะคนที่จากไปแล้วเนี่ย เขา สมมติเขามาถึงแล้วเราขอโทษนะขอโทษนะครับอะไรเงี้ยแล้วเขายกโทษให้เราเนี่ย เวร ภัยต่อกันที่มีต่อกันเนี่ยมันจะถูกยกเลิกไป แต่ว่าถามว่ายังต้องรับโทษอยู่ไหมยังต้องรับโทษอยู่นะ อ่า ไอไอ ขอขมากันนะก็เป็นขอขมาในในในเรื่องเรื่องแบบหนึ่งแต่ว่าไอไอโทษภัยที่จะต้องรับเนี่ยมันยังต้องรับอยู่เหมือนเดิม ครับไม่ได้ยกเว้นครับ <coughs> นะ โอเคครับคืนนี้ต้องขอบพระคุณมากนะที่มาฟังกัน มาดึกไปหน่อยหนึ่งขอโทษด้วยฮะ ดูสิเสียงหายละ อืม งั้นวันนี้อำลาก่อนนะ ไปไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิกันตามสมควรแต่ละคนนะ ตั้งใจรักษาศีลห้าให้ดีนะครับบุญรักษาทุกท่านนะสวัสดีครับ